สวัสดีสมาชิกในกลุ่ม VP King Ball นะครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งแรกกับ King Ball ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม 2021 นะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์สกอร์กันในวันนี้นะครับ ผมขอสรุปผลงานคู่เมื่อคืนที่ผมให้ก่อนนะครับผม คู่เมื่อคืนที่ให้นะครับเซอร์เวตนะครับพบกับเซนต์กัลเลนนะครับเป็นบอลถ้วยสวิสนะฮะครึ่งแรกนะครับไม่มีประตูนะครับผมครึ่งหลังก็ยิงแค่ประตูเดียวในนาทีที่ 58 นะครับได้แค่ประตูเดียวนะครับผมสมาชิกที่ตามไปนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม เดือนนี้นะครับก็บวกไป 4 นะครับแพ้ไป 1 วันเมื่อวานนะครับก็ตามนั้นนะครับผมก็ฟุตบอลนะครับมันไม่ 100%เลยจริงๆนะฮะวันนี้นะครับก็ขอมาแก้มือกันใหม่นะครับผม วันนี้นะครับใครสนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่ม King Ball นะครับผมอยากจะให้ผมวิเคราะห์คู่ไหนให้นะครับก็แอดไลน์มาได้เลยที่ @kingball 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 แอดแล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูบอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับเฟรมเรจาวิกนะครับเปิดบ้านการเยือนของไวกิงเกอร์โอลาฟวิกนะครับชื่อค่อนข้างอ่านยากนิดนึงนะครับเวลา 2:15 นนะครับวันนี้ก็มาดึกนิดนึงนะฮะ สถิติการพบกัน 10 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้นะครับสถิติบอกไว้ว่าการันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 7 เกมออกสกอร์สูงแรกไป 7 เกมนะฮะการันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 7 เกมและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 6 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยพบกันนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูสถิติเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับเฟรมจาวิกนะครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 8 เกมออกสกอร์สูงแรกไป 8 เกมการันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไปถึง 100% นะฮะและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 8 เกมจาก 10 นัดหลังสุด สถิติการเฝ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดของเฟรมเรจาวิกนะครับผมชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 6 เกมออกสกอร์สูงแรกไป 6 เกมการันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไปถึง 90% นะฮะและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 6 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยเฝ้าบ้านนะครับต่อไปนะครับเรามาดูสถิติทีมเยือน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับผมไวกิงเกอร์โอลาฟวิกนะครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 8 นะครับ การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 8 เกมออกสกอร์สูงแรกไป 8 เกมการันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไปถึง 100% นะครับและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 10 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนะฮะ สถิติการออกไปเยือน 10 นัดหลังสุดของไวกิงเกอร์โอลาฟวิกนะครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 8 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 7 เกมออกสกอร์สูงแรกไป 7 เกมการันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 8 เกมและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 8 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยออกไปเยือนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูประตูได้เสีย ฤดูกาลที่แล้วของ 2 ทีมนี้กันบ้างนะครับผมเพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เปิดใหม่นะครับก็เป็นนัดแรกของทั้ง 2 ทีมเลยนะครับเฟมเรจาวิกนะครับแข่งไปทั้งหมด 20 นัดชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 2 ยิงไปทั้งหมด 41 ประตูเสียไปทั้งหมด 24 ประตูมี 42 แต้มจบอันดับที่ 3 ของตารางนะครับผม 6 นัดล่าสุดนะครับยิงไป 8 ประตูเสียไป 5 ประตูเท่ากับว่าเฟมเรจาวิกนะครับยิงประตูเฉลี่ย 1.3 ประตูต่อนัดเสียประตูเฉลี่ย 0.8 ประตูต่อนัดนะครับ จากสถิติและภาพรวมทั้งหมดของทีมเฟมเรจาวิกนะครับมีเกมรุกที่จบสกอร์ได้เฉียบคมมากนะครับส่วนเกมรับก็ค่อนข้างที่จะประสานงานกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมคาดว่านัดนี้นะครับเราจะได้ประตูจากเฟมเรจาวิกอย่างน้อย 1 ประตูเป็นอย่างต่ำนะครับผมต่อไปนะครับมาดูของไวกิงเกอร์โอลาฟวิกกันบ้างนะครับผมไวกิงเกอร์โอลาฟวิกนะครับแข่งไว้ทั้งหมด 20 นัดเช่นกันชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 11 ยิงไปทั้งหมด 26 ประตูเสียไปทั้งหมด 44 ประตูมี 19 แต้มรั้งอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ 6 นัดล่าสุดนะครับยิงไป 7 ประตูเสียไป 12 ประตูนะครับเท่ากับว่าไวกิงเกอร์โอลาฟวิกนะครับยิงประตูเฉลี่ย 1.1 ประตูต่อนัดเสียประตูเฉลี่ย 2 ประตูต่อนัดนะครับจากสถิติและภาพรวมทั้งหมดของทีมไวกิงเกอร์โอลาฟวิกนะครับมีเกมรุกที่จบสกอร์ยังไม่ค่อยเฉียบคมมากเท่าไหร่นะครับส่วนเกมรับก็ค่อนข้างที่จะประสานงานกันไม่ค่อยดีนะครับทำให้ในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเสียประตูไปเยอะมากๆเลยนะครับส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลาของคู่นี้เปิดมา 3 ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ 0.93 ปัจจุบันนะครับราคาไหลลงมาเป็น 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ 0.85 นะฮะราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาลูกครึ่งควบ 2 ให้ทีมเจ้าบ้านชนะจ่าย 0.93 ให้ทีมเยือนชนะจ่าย 0.90 นะครับปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปไหลลงมาเหลือ 1 ลูกครึ่งนะครับให้เจ้าบ้านชนะจ่าย 0.88 ให้ทีมเยือนชนะจ่าย 0.95 นะครับส่วนราคาพูเปิดมาให้เฟมเรจาวิกชนะจ่าย 1.20 นะครับพูเสมอจ่าย 6.50 และพูให้ไวกิงเกอร์โอลาฟวิกชนะจ่าย 9.00 นะฮะปัจจุบันนะครับราคาพูก็ยังไม่ได้ขยับนะครับก็ยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับจากราคาที่มันเปิดมาประมาณนี้นะครับผมราคาพูของบอลต่อนะครับอยู่ที่ 1.20 ของบอลต่อที่ราคา 1 ลูกครึ่งนะครับราคานี้มาอยู่ในเรทที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาแฮนดิแคปไปได้อย่างแน่นอนการที่บอลต่อจะเอาชนะราคาไปได้นั้นครับต้องเปิดเกมบุกใส่เกมรองนะครับเมื่อเปิดเกมบุกนะครับมันทำให้เกมเปิดนะครับแล้วเกมเปิดนะครับทีมรองก็มีโอกาสสวนได้อีกเช่นกันนะครับในคืนนี้นะครับผมเชื่อว่า เราจะได้สกอร์ที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะครับ เพราะคำว่าฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% หากคุณไม่มีสถิติและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ จากสถิติและราคาที่ผมรวบรวมมาทั้งหมด VIP วันนี้ผมไปสกอร์สูงครึ่งแรกเฟมเรจาวิก ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังได้เลยทันทีนะครับ วันนี้ใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP King Ball รับทัศนะและทีเด็ดบอลสดแม่นๆ ได้ก่อนใครในกลุ่ม King Ball ก็แอดไลน์มาได้เลยที่ @kingball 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 รีบแอดกันมานะครับผมรับจำนวนจำกัดต่อวันนะครับผม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากจะให้กำลังใจผมนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง King Ball ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ VIP ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ